แชมป์ไมค์ทองคำเด็กร้องเพลงถวายแก้บนไอ้ไข่วัดบึงบา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ไอ้ไข่สร้างความเฮงให้กับหลายคนอีกแล้วนะคะ ขอได้ไหว้รับจริงๆนะคะ บรรยากาศที่วัดบึงบาประภาสวัตนะคะ คลอง10หนองเสือนะคะ หมู่5ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ประชาชนจำนวนมากได้เดินทางมากราบไหว้ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ภายในศาลาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็ เดินทางมาแก้บนไอ้ไข่ที่วัดบึงบาประภาสวัตนะคะ หลังจากได้รับโชค ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือมีทีมงานของน้องไมมิ้น เด็กหญิงณัฐกมลประสาทเขตรการอายุ 9 ปีนะคะ แชมป์ไมค์ทองคำเด็กนะคะ นำคณะมารำแก้บนถวายพร้อมร้องเพลงไอ้ไข่วัดบึงบานะคะ บริเวณด้านหน้าศาลาและในศาลาวัดนะคะ หลังจากนายชัยนรินทร์นะคะ อุดมจิรสิทธิ์นะคะ อายุ 55 ปีเจ้าของช่องทีวีจานดำช่องหนึ่งนะคะ ถูกลอตเตอรี่เลขท้าย 2 ตัวจำนวน 8 ใบนะคะ และได้รับโชคลาภมาอีกกว่า 700,000 บาทนะคะ จึงนำตนเองพร้อมทีมงานมาร้องเพลงถวายไอ้ไข่นะคะ โดยนายชัยนรินทร์เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ประมาณ 10 กว่าวันก่อนนะคะ เขานี่ได้นำทีมงานเข้ามาขับร้องเพลงถวายไอ้ไข่ที่วัดบึงบานะคะ และก็ได้กราบไหว้ขอโชคขอลาภไป แล้วก็ได้รับโชคตรงเพงเลยนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ถูกแล้วก็ต้องเดินทางมาขับร้อง แก้บนให้กับไอ้ไข่ที่วัดบึงบานะคะ ขณะที่นางนวลจันทร์นะคะ รู้สมดายอายุ 59 ปีเปิดเผยว่า ตนพร้อมและสามีเดินทางมาแก้บนไข่ต้มและน้ำแดงให้กับไอ้ไข่นะ เพราะประสบความสำเร็จตามหวังหลังลูกสาวไม่ถูกจ้างออกจากงาน ช่วงเย็นนะคะ เขาบอกว่าลูกสาวเขาได้โทรมาบอกว่าไม่ได้ถูกเลิกจ้างแล้วนะคะ จึงนำไข่ต้ม 99 ฟองมาถวายไอ้ไข่นะคะ ส่วนนางยุพินเนื่องสายนะคะ อายุ 50 ปีได้เดินทางมาที่วัดบึงบานะคะ หลังจากถูกเลขท้าย 2 ตัว จำนวน 45 ใบเลยนะคะ หลังจากได้เลขเด็ดแม่ตะเคียนที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลานะคะ จึงนำดอกไม้พวงมาลัยและชุดไทยมาถวายนะคะ นี่คือบรรยากาศของคนดวงเฮงที่วัดบึงบาประภาสวัตนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่าน อยาก ไปกราบไหว้บูชาก็ไปได้นะคะ ที่ วัดบึงบาประภาสวัตนะคะ หมู่ ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ